กับสวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขของพ่อเคนครับ งวดที่แล้วนี่เข้าสองโตวครับสำหรับพ่อเคนงวดนี้พ่อเคนก็มั่นใจครับ มั่นใจอีกแล้วว่าสามโตวนี่ต้องมีแตกแน่นอนครับงวดนี้ว่าซั่นพ่อเคนมั่นใจครับ เดี๋ยวบ่าวแต้มสิพาไปติดตามรับฟังกับพ่อเคนเลยครับ
สวัสดีครับ คุณ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
พ่อเคนสวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อเคน
ครับ
พ่อเคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
เออ
เจกมาตัวเนาะเจกนี่เนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นบาง
เจกมาตัวคันบ่ว่าบ่ว่าน้ำเจกนี่บ่ว่าเจ็ดใส่นี่ถือสามตัวบ่ได้
ก็แม่นเลย คักแหละ
มาหกคน
มาหกคนที่แรก
ครับ ครับ
บัดนี้
บาดมามาผิดกันมาล้อมป้อมแป้มลง
ผิด หนีไปสองคน
หนีไปสองคนเหลืออีกสี่อยู่ว่ะ
น่าเห็นบ่สองสี่หก
อืม ครับ
โอ้
แต่ว่า
สอง
ย
หันตี
สี่หก
ตีเจ็ด
เออ
ไปตีเจกใส่บัดนี้เลยเป็นน้ำเจ็ด
เจ็ด เจ็ดหก
บาดนี้
เลยบ่สองใส่เนาะ
สี่
งวดนี้สิบอก
ค่ะ เอาให้ FC บ่นะคะงวดที่ผ่านมา
เอาเอาเบิ่งไงเอาพ่อยกซะก่อน
ฮะเอาจังได
ค่ะ
งวดก่อนเดี๋ยวจะฟ้าก่อนนี่นี่นะครับมันเข่าได้เลขเพิ่น
งวดที่ผ่านมาเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัดเลนหกสี่สี่หกนี่ก็กลับหัวกับเข่าอยู่แล้ว
เออ เออ เออก็ไล่ที่ล่ะ
ถือว่า เลขพอเค้นเข่าสองตัวครับผมแต่ความเป็นจริงนั่นเข่าสามตัวแต่ว่าแปลเอาบ่เป็น
ค่ะ ค่ะ แปลบ่เป็น
เอออืม
เนาะ
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆกับแม่หน่อยเลยที่ว่าเมซี่มาหกองค์ยามมื้อเช้าเสียสี่เหลือสองนั่นโอ้
ค่ะ ค่ะ
เออ
ย
ครับผม
อ้าว
พอเค้นคือกันนะสั่นถือสามตัวตรงเลย
ค่ะ
เออ
ครับ
เอาบ่ว่ากันครับผมเนาะ
ค่ะ
อ้าว
เอางวดนี้นะคะเนาะ
ผ่านไปแล้วคือผ่านใหม่เนาะพ่อเนาะเอาไหม
เออเออเอาไหม
ค่ะเอางวดนี้ละ
งวดนี้ละเอาสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออว่าสั่น
เอาตรงๆเลยครับ
เอา เอาว่ามาพ่อฝันว่าจัง
สามตัวเต็งเต็ง
เอาไว้สี่บาทนี่ผู้หญิงคู่ไผคู่มันได้ผู้หญิงก็สองคน
ได
ผู้ชายก็สองคนผัวเมียเพิ่นคู่ไผคู่มัน
ครับ
สี่คนมา อืม
ครับ
มาสี่คนแล้วเพิ่นก็มานั่งเล่นนำนี่ละนั่งคุยกันไปนี่ละเป็นจั่งใดเพิ่นว่าถามข่าวเรื่องหากินหาอยากนี่ละ
สี่คนสองคู
เออบาดนี้ข้อยก็ได้ว่าโอ้ยใส่เบ็ดมันก็บ่ถูกดอกว่าเออเพราะปานนั้นล่ะบาดนี้เมียเพิ่นน่ะดึงกระตาเพิ่นเอากระตาห้อยศอกมาเนาะเพิ่นโปงไว้นำแคนี่เพิ่นก็ดึงกระกระตาเพิ่นมาตึกดึงเท้าเอาปลาอันอยู่ในกระตานั่นถุงหนึ่งอ่ะคันบ่ไล่ก็เอาไปไว้กินซะเพิ่นว่า
ป่าเพิ่น
ปลาเพิ่น
อ๋อแสดงว่าคนมาหาพ่อเคนที่ว่าเป็นสี่คนสองคูมีแต่ผู้เฒ่าแม่นบ่
ก็เอ่อประมาณกลางคนนี่ล่ะ
โอ้ประมาณกลางคน
เออก็บ่เฒ่าก็บ่
ถามพ่อเคนว่า
เออ
ไปใส่เบ็ดบ่ได้เพิ่นเลยเอาปลาเพิ่นให้
เออเพิ่นให้ตัวหนึ่งปลาในถุงมันมีปลาตัวเดียว
โอ้ มีปลาตัวเดียวบ่ครับ
เออ แต่ว่าหันใหญ่เติบปลาตัวนั้น้
โอ ครับ
เออ
อืม
วานทั้งผัวเพิ่นเลยว่า เออ คือสิอิ่มอยู่ดอกเนาะอ่าผัวเพิ่นว่า เอออิ่มอยู่ดอกว่าเนี่ยอยู่สองคนหนึ่งว่า
ครับ
เออเอาไปต้มไปแกงกินซะเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
อืม
เออ นี่ล่ะ ก็ก็คุยกันไปธรรมดานี่ล่ะเอาไปเอามาเพิ่นก็ได้ว่าเมื่อกันเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออเพิ่นก็เมื่อนี้จาก
เมื่อทั้งสี่คนนั่นล่ะ
เออทั้งสี่คนน่ะบ่ได้ผิดกันดอก
ผู้ใดล่ะบัดนี้พ่อเคน
ก็บ่ฮู้
เอาบ่ฮู้อีกล่ะ
บ่บ่แม่นคนบ้านเราดอก
อืม
จักเพิ่นมาจั่งไสเพิ่นแวะเข้ามากินน้ำกินในนำนะ
ครับครับโอ
อืมโอ้ตรง
้
อ๋อ
นี้มันเป็นทางเด้
เออ
ทางสามแพร่ง
อืม
ทางเก่าตั่ว
อืม
ครับทาง
เป็นทางเก่า
อือ
ทางสาม
โอ
พู้น
แพร่ง
เป็นทาง้สามแพร่งแต่ว่าจะมี
ไป สองคอนแล้วก็ออกจากสองคอนวังขมุกพู้นแหล้วบัดนี้
โอ้ครับ
อืม
ทางเที่ยวของเพิ่น
ทางเที่ยวของเพิ่
อืม
เออของเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนั่นล่ะ
น
อันนี้ไปสอดใส่บั้ง
อืม
เป็นผีสางมั่งไม้
ขมุกได้ติซั้นนี่
เออ
นั่นล่ะ
โอ้ครับ
พู้นแหละ
เพราะว่าทางสามแพร่งนี่สำคัญอยู่
เพิ่นมาขอกินน้ำกินข้าว
เออ
สิแม่น
บ่ข้าวก็บ่บ่ขอ
อ๋อ
เจ้าที่บ่
กิน
พอกิน
เนาะ
แวะแวะมากินน้ำกินหยังซื่อ
น้ำ
อ๋อ
ๆก็เลยเอาน้ำมาสู่เพิ่นกินนะ
โอ้ครับ
อืม
นี่ล่ะ เอาดีๆบัดนี้
เอาดีๆจั่งใดล่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้แปลช่วยกันติล่ะ
ตี ตีให้มันได้
ฟังเด้อสิบอกเด้อ
อืม
ครับ
มาสี่คน
ครับ
อืม
เอาสี่เด้อเอาสี่เด้อ
สี่คน
อ้าว
สี่แล้ว
อืม
สี่
สี่
มาสี่คน
เอาสี่แล้วเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
เอาปลาใหม่ตัวหนึ่งเป็นแปด
เออ
ปลาแปด
ปลาก็แปด
ปลาแปด
อืม
สี่
บาดนี้
สี่กับแปดมาแล้ว
แปดมาแล้ว
สี่แปดบัดนี้
คือคือปลามันอันมันตัวตัวหนึ่งก็
ตัวหนึ่ง
มันตาย
ก็หนึ่งติล่ะ
ปลาตายบ่ครับ โอ้ปลาตัวหนึ่ง
ปลาปลาเป็น เออปลาตัวเดียว้
โอ ครับ
สี่แปดหนึ่ง
อ๋อ
สี่แปดหนึ่ง
ก็สี่แปดหนึ่งเนี่ยล่ะ
โอ้ครับ
คนสี่คน
เออ
อืม
ปลาตัวหนึ่งแต่ว่าปลานี่มันจะเป็นน้ำแปดแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง
มัน น้ำแปด คือหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
เออ
ห่วย
บาดแล้วเขาเอาผู้เฒ่าเขาไปอีกอ่าอ่าหลุมหนึ่งอีกสี่เก้าหนึ่งคือข่อยเป็นผู้เฒ่า
อืม โอ้ผู้เฒ่านี่แปลเป็นเก้าบ่ครับ
เออเออไปเป็นเก่า
โอ้ครับ
เก้าหนึ่งออกวะ
สี่แปดหนึ่ง
เอาขึ้นไว้ได้จักแต้มเนาะ
ครับ
อืม
สี่เก้า
สี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
เออ
อ๋อ
สามหลุมสองหลุมเนี่ย
ให้ซื้อขึ้นน้ำแต้มหนึ่งจากแปดเป็นเก้านะบายแอม
ครับผม
แต่
ครับ
เออ
ว่าเลขสี่กับเลขหนึ่งยังคือเก่า
เออเออ
ครับ
อ๋อพอพอเขียนมันเคยฝันลักษณะนี้
เออ
ครับครับ
เลขเพิ่นมักจะขึ้นแต้มหนึ่ง
เออกัน
ครับ
อื
ไว้
ครับ
มกันไว้
นี่ล่ะ เออ
อ๋อ
เก้าหนึ่งมันออกไปแล้วก็ตัดเอาเนาะ
เข้าใจแล้ว เออแต่เก่าหนึ่งมันออกก็ได้พอมันออกหนึ่งหันได้เก่าหนึ่งลาง
หืม
แต่ว่าก็ตัดเอา
จักแหล้วมันออกก็ก็กันไว้ว่า
อืม
กันไว้ซื้อๆ
เนาะ
กันสี่
กันไว้
ครับครับ
สี่เก้าก็ได้เนาะ
เออ คือ คือสิตัดเอาสี่เก้า
เออเก้า
ก็แล้วแต่
ห่วย
ค่ะ
อ
เนาะ
ื
รับเอาสี่หนึ่ง
ม
เออ
สี่เก้าสี่หนึ่งก็ได้
เออ ว่ามันออกก็
เพราะว่ามันออกไปแล้ว
อื ม
ก็สิตัด
เอา
ตัดเด่นเอาสองตัวก็ได้
ค่ะ
สี่เก้าจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่ามันบ่แน่ได้ตั้งแต่มันก็เคยมาอีกซ้ำกันอยู่เด้
บ่แน่เด้อมันออกแล้วมันออกอีก
ตั้งแต่ออกเก้าหนึ่งงวดนี่กลับมาออกหนึ่งเก้าจังซี่ก็ได้เด้
เนี่ยบ่ มันออกมันออกแล้วมันออกอีกก็เป็นเดียว
แม่นแม่นอยู่
ฮะมันห้าม
โอ้โอเคเลยว่าคิดว่าคนนี่สี่คนก็เป็นสี่
เออ
ปลานั่นก็น้ำแปดตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง
เออ หนึ่ง
ก็เลยไปให้เป็นสี่แปดหนึ่ง
เออ
แต่ว่ามีผู้เฒ่าก็คือพ่อเคน
เออ
ก็เลยว่าซื้อขึ้นไว้แน่แต้มหนึ่งจากสี่แปดหนึ่งเป็นสี่เก้าหนึ่ง
เออ
อ่า
กันไว้
เอาคักๆก็ได้นี่ครับผม
อ้าว
งวดที่เช้าสามตัวบ่ได้พี่น้องบ่เอาได้สองตัวเพราะว่างวดก่อนได้สามตัวแล้วบ่เอา
เออ
เอางวดนี้เพิ่นว่าเอามันสิแม่นสี่แปดหนึ่งนี่ล่ะ มันบ่สี่เก้าหนึ่งมันสิสี่แปดหนึ่งนี่ล่ะเพราะว่าเก้าหนึ่งมันไปแล้ว
เออ เออ เออตัว
มันสิสี่แปดหนึ่งนี่ล่ะ
ตัวนี้เอาตัวตัวให้กันไว้
ว่าแต่ว่าพ่อเขียนแล้วว่ากันไว้ครับผมเนาะ
เอา เอา
คุณพ่อเขียนว่ากัน
นี่เด้อครับตัวเลขของพ่อเคนครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมครับ 2568 สามตัวครับ 481 ครับ 481 แล้วก็491 ครับ 491 ครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายนี้บ่าวแต้มก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ